สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาต่อนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชายได้เข้ามาตรวจ แล้วก็คุณหมอแนะนำว่าอาจจะลองตรวจเชื้อดูว่าเชื้อเรามีปัญหาหรือเปล่าที่ทำให้มีลูกยากนะครับ การตรวจเชื้อเนี่ยวันนี้ผมก็จะมีรูปของเชื้อมาโชว์กันนะครับ ว่าหน้าตาของเชื้อฝ่ายชายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ที่เห็นจากในวิดีโอนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีองค์ประกอบก็คือมีหัว มีคอ แล้วก็มีหางนะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีความสำคัญ หางก็ง่ายๆครับ <laughs> เข้าไว้วิ่งนะครับ นั่นแปลว่าถ้าตัวไหนวิ่งไม่ดีหางเป๋ก็วิ่งซ้ายวิ่งขวา ไม่เจอไข่สักทีวิ่งถอยหลัง วิ่งเอียงบ้างอะไรบ้างนะครับ วิ่งอยู่กับที่ก็มีครับ วิ่งเป็นวงกลมก็มี อันที่สองครับ ส่วนคอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่กักเก็บพลังงานของบริเวณคอนะครับ นั่นแปลว่าเอาเป็นพลังงานให้กับตัวเชื้อนะครับ เหมือนกับถ่านไฟฉายสำหรับให้มีพลังในการวิ่งออกไปนะครับ อันที่สามก็คือตัวหัวนะครับ จุดนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าเป็นตัวแหล่งบรรจุพันธุกรรมครับ เพื่อที่จะไปผสมกับไข่ เพื่อผสมออกมาให้ได้ตัวอ่อนนะครับ แล้วก็จะเจริญเติบโตไปเป็นลูกของเราในอนาคตครับ ก็โดยทั่วไปนะครับ เกณฑ์เนี่ยได้จากองค์การอนามัยโลกนะครับว่าจากปี สองพันสิบ ครับ ว่าแค่ไหนเนี่ยจะถือว่าเริ่มมีปัญหาครับ หลักๆเนี่ยที่เราจะดูนะครับ เราเรียกว่าการตรวจทางกายภาพ คำว่ากายภาพคืออะไรก็คือที่เห็นทั่วๆไปนั่นเองนะครับ เช่น ถ้าเราดูจากสภาพภายนอกของร่างกายเราก็บอกสวยบอกหล่อนะครับ มีสิวมีปาน ตัวเชื้อก็เหมือนกันครับ หลักการของมันก็คือง่ายๆ ก็คือดูภายนอก ภายนอกเราดูอะไรได้บ้างครับ หนึ่ง ดูความเข้มข้นครับ ความเข้มข้นที่กำหนดจากองค์การอนามัยโลกเนี่ยอย่างน้อยต้องมี สิบห้า ล้านตัวครับ ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยจะถือว่ามีปัญหา อย่างที่สองครับ เราจะดูเรื่องของตัววิ่ง ว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหนเก่งแค่ไหนนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยต้องมีอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เป็นตัวที่วิ่งไปข้างหน้าอย่างน้อย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวตัวเลขจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียส อันต่อมาคือรูปร่างหน้าตาครับ เกณฑ์ของการดูรูปร่างหน้าตาเนี่ยจะค่อนข้างเข้มงวดมาก ถ้าเกิดมันไม่ดีจริงๆเนี่ยเราจะไม่นับว่ามันปกตินะครับ จากการตรวจเนี่ยเราจะตรวจจากเชื้อเนี่ยของคุณประมาณ ห้าร้อย ตัวนะครับ เอามาย้อมสีดูว่าลักษณะมันเป็นยังไงบ้าง โดยทั่วไปครับ หนึ่งร้อย ตัวเนี่ยเราขอปกติเท่าไหร่ครับ ลองคิดดูก่อนที่ผมจะบอก แค่ สี่ ตัวครับ ไม่เยอะเลย ขอ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นการสุ่มตรวจ ห้าร้อย ตัวเนี่ย มันก็จะมี error ได้ครับ จากการสุ่มตรวจนะครับ คำว่าสุ่มก็คือสุ่ม อาจจะเจอผิดปกติทั้งหมดก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้ามีปัญหาก็อาจจะกินวิตามินบำรุง เนื่องจากเชื้อสร้างใหม่ทุกวันครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ก็เดี๋ยวมาลองตรวจดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ